ปราบเจ้ากิ้งก่าสีเขียว เดี๋ยวผมฟาดเข้าไปฮีโร่ของเรา น้ำลายยืด <laughs> เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Stick Clash การปะทะกันของเจ้าทหารตัวไม้ขีดนั่นเองนะครับสำหรับในเกมนี้จะเป็นเกมที่หลายๆคนนะครับ น่าจะเคยเห็นโฆษณากันอยู่ใช่ไหมที่เป็นแบบว่าเจ้าตัวไม้ขีดเดินไปต่อสู้กับศัตรูนะครับ แล้วก็กำจัดมันเพื่อนำมาเป็นพวกก่อนที่จะไปลุยกับเจ้าตัวใหญ่นะครับผมอะไรประมาณนั้นถ้าทางจะเป็นเกมที่เล่นง่ายๆฆ่าเวลาได้เป็นอย่างดีนะครับผมก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาติในการออกต่อสู้ในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเข้าปะทะกันเลยเถอะดูสิด่านที่1จะเป็นยังไงเอ่ยเนื้อเรื่องนะครับผมเป็นยังไงก็ไม่รู้โอ้โหนี่ก็คือทหารฝ่ายเรามีพลัง5งั้นเหรอ แล้วก็เจ้าตัวใหญ่มีพลัง8นะครับถ้าอยากจะกำจัดเราต้องมีพลังที่เหนือกว่า ฟันเข้าไปโจ9เรียบร้อยพลทหารเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งลุยโอ้โหเจ้าตัวนี้ดูสิฟันฟันโชะโชะ เรียบร้อยล้มยักษ์ได้วิธีการเล่นก็ง่ายเหลือเกินมีฮีโร่ใหม่ด้วยล่ะปลดล็อกได้ 10% ต้องเล่นไปเรื่อยๆโอ้โห สำหรับในคราวนี้เราจะทำการกำจัดตัวด้านล่างละกันมาโจ20กับ25 45เรียบร้อยไปปราบบอสกันเลยเถอะเดี๋ยวผมอีกตัวด้านบนช่างมัน ตัวนี้ เรียบร้อยสลายไปซะปลดล็อก 20% ต่อไปโอ้โหไปที่ไหนกันดีเอ่ยมา20กันก่อน25กลายเป็น45ครับผมแล้วก็เอาอีก10นี่โจ๊กเข้าไปเรียบร้อยรวมเป็น85กำจัดพลัง50กันเลยโอ้โหใส่หมวกแบบนี้ด้วยยิ่งต่อสู้ยิ่งมีแบบว่าการเปลี่ยนแปลงของเครื่องแต่งกายนะครับเก็บเงินได้90กันแล้วด่านต่อไป โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย50เดี๋ยวก่อนเราต้องทำการช่วยเหลือพวกพ้องกันก่อนนะเอาละ กลายเป็น30กำลังโดนต้มนี่มาช่วยแล้ว60ไปเลยเจ้าบอสโอ้โหตัวม่วงใช้ขวานปีศาจมีเขาเรียบร้อยโดนปราบไปซะเถอะเย่ยูวิน มาด่านต่อไปโอ้โหคราวนี้เป็นตรงกลางครับผมมีเจ้าปีศาจกิ้งก่านะครับเราจะต้องมานี่ก่อน35เฮ้ยถ้าแบบนี้แพ้แน่นอนเพราะว่าควรจะไปด้านขวาก่อนนะครับผมย้อนกลับทางเดิมไม่ได้ไม่โอ้โหถ้าขึ้นไปตรงนี้พลังไม่น่าจะเพียงพอเอ้าได้หรือเปล่าเอ่ยไม่ได้ ตายครับผมปะโถเมื่อกี้ก็เป็นการสาธิตวิธีการแพ้ในเกมนี้มาปุ๊บ45แล้วก็ปราบด้านบนรวมพลัง85ลงมาช่วยแก้มัด101ปราบเจ้ากิ้งก่าสีเขียวเดี๋ยวผมฟาดเข้าไปฮีโร่ของเรา น้ำลายยืด 50% กันแล้วปะลุยต่อโอ้โหบอสนี่หน้าตาไม่ซ้ำกันเลยนะอยากจะมีพละกำลังคูณ2เราต้องลงมาตรงนี้กันก่อนป๊าบนี่พลัง40ลุยโอ้โหตัวนี้ดูท่าทางจะแข็งแกร่งมามีขวานหัวกะโหลกเฮือนอนตายแบบง่ายดายจริงๆเอาละสำหรับในคราวนี้เราต้องมาที่ตรงนี้กันก่อนรวมพลัง30แล้วก็ปราบตรงนี้ให้กลายเป็น50เรียบร้อย2ตัวไปเลยเพื่อนปราบมันเย้โคตรชิวเรื่อยๆเรื่อยๆ 70% โอ้โหมีองค์หญิงที่เราจะต้องไปทำการช่วยเหลือเราจะเริ่มจากทางไหนกันดีนะดูสิครับผมเริ่มจากทางด้านบนละกันมาปราบตัว5ไปก่อนเอ้ยเดี๋ยวก่อนดูท่าทางจะมาผิดทางซะแล้ว restart กันหน่อยเถอะเอาละคราวนี้ก็ไปที่แนวทะแยงกันก่อนเพื่อนนะโจเข้าไปนี่35ปราบเจ้า30ไปเลยโอ้โหพลังที่แข็งแกร่งตอนนี้ก็ปึ๊บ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 มาเอ้าเดินต่อไม่ได้แบบนี้ก็แพ้เหมือนกัน <laughs> ลงด้านล่างจากนั้นก็ช่วยองค์หญิงกันเลยมานี่ มีการเต้นด้วย <laughs> เอาละ 80% กันแล้วโอ้โหยิ่งเล่นยิ่งงงจะไปทางไหนกันก่อนดีทางนี้ดีกว่านี่เป็นดาวนะครับผมเราจะต้องเดินให้เป็นแบบว่าในรูปแบบของดาวเพื่อที่จะได้เก็บให้ได้ครบๆกันไปเลย60นี่ปราบด้านบนมาเรียบร้อยครับผมก็ยังชิลเหมือนเดิม 90% อีกด่านเดียวก็น่าจะมีการปลดล็อกเฮ้ยนี่คืออะไรเอ่ยโอ้เปิดประตูกั้นแบบนี้โอเคเพื่อให้พวกนี้มาฟันกันจากนั้นก็เอาตรงนี้กลับทางเดิมป๊าบปราบเจ้าบอส ลูกเล่นสุดยอดจริงๆแอบเป็นเกมใช้สมองนิดนึงนะเฮ้ยตัวนี้ฮีโร่แบบว่านักพเนจรสามารถดูโฆษณาเพื่อรับได้เย่ได้มาแล้วรอปลดล็อกตัวต่อไปเอาละลุยต่อชอบเกมนี้ไหมเอ่ยถ้าชอบก็อย่าลืมไปให้ดาวกันนะ5ดาวไปเลยก็ได้โอ้โห ตอนนี้เราจะต้องทำยังไงดีเอ่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งปิดกั้นอุ๊ยตรงนี้ท่าทางจะอันตรายอ๋อแบบนี้ปึ๊บนะเก็บกำลังพลจากนั้นก็คูณ2 70เรียบร้อยเปิดทางนี้โอเคไปปราบเจ้าโอ้โหกองกำลังตัวเล็กๆเพื่อที่จะได้มีพละกำลังปราบเจ้าบอสตัวนี้มาบอสหัวกระดูก นอนตายไปซะเถอะแอบงงนิดนึงนะเมื่อกี้นี้คราวนี้ครับผมเราจะต้อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง รวบรวมกำลังพลปรืบ25ปราบเจ้าพลัง20กันก่อนเดี๋ยวผมมีแค่3ตัวทำเป็นซ่าขึ้นไปปราบ40กันเลยโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะ มีโล่เสริมขึ้นมา เป็นไงล่ะเพื่อน โอ้โห 20% อุ้ยคราวนี้มีแบบว่ากับดักซะด้วย แต่ว่าเราจำเป็นต้องเหยียบนะครับผมอย่า40 แล้วก็มาที่ตรงนี้ มาปราบเจ้า 30 70 เจ้าบอสกิ้งก่าเอ๋ย จงมอบชีวิตไม่ค่าเดี๋ยวนี้ สองตัวก็ฆ่าได้ สมกับเป็นฮีโร่จริงๆ 30% จะว่าไปเงินที่เราได้นี่ใช้ทำอะไรกันเอ่ย ลองกลับไปที่หน้าหลักกันก่อนสิ เอาละสำหรับด้านล่างตรงนี้เฮ้ย อะไรวะเนี่ย coming soon ยังไม่มางั้นล่ะ ดูที่ด้านบนหน่อยสิ ที่เป็นรูปหมวก โอ้ เก็บเงินเพื่อปลดล็อกเหล่าฮีโร่ตัวใหม่กันได้ มีหลายตัวกันเลยนะ บางตัวก็ใช้วิธีการดูโฆษณาเอาก็ได้ อย่างเช่นตัวที่ 3 โอ้โห เป็นราชาแห่งดาบครับผม นี่แหละตัวที่ต้องการไปเลย คราวนี้ครับผม เราจะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ต้องมีการคำนวณ ถ้าขึ้นไปช่วยด้านบน ไม่น่าจะดีเท่าไหร่นัก ด้านล่างดีกว่า มา โจ โจ 75 แล้วก็ตรงนี้ 65 มาตรงนี้ ปราบไป ช่วยองค์หญิง เรียบร้อย ราชาแห่งดาบ เหมาะสมกับองค์หญิงจริงๆ 40% กันแล้ว คราวนี้ครับผม มีพลัง 30 ต้องทำการลงมาที่ด้านล่างก่อน จากนั้นก็ไปที่ทางด้านขวา แล้วก็ขึ้นด้านบน โอ้โห อย่างง่าย ต้องหัวไวแบบนี้ ถึงจะเล่นเกมนี้ได้อย่างสนุกสนาน งั้นเหรอ <laughs> ถ้าแบบนี้ก็คูณ 2 ใช่ไหมจะเป็น 40 ขึ้นด้านบน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เราเอาเป็นว่านี่ดีกว่า นี่ขึ้นไปช่วยก่อน 40 แล้วก็รวมพละกำลังตรงนี้ มาฟาดมัน 60 คูณ 2 โดยการลงด้านล่างแบบนี้ อย่า 120 ปราบเจ้าบอส 2 เขี้ยว มานี่ โจโจ โอ้โห โจออกหรือเปล่าเอ่ย เรียบร้อย แม่ตายอย่างง่ายดายกำลังจะปลดล็อกฮีโร่ตัวใหม่ 60% ข่าวนี้ไม่ยากไม่ยาก มาแนวนี้ก่อน 50 มาด้านซ้ายฮึชึบฟันไป 70 ขึ้นด้านบน แล้วก็ไปทางขวานะครับผม ปราบเจ้าบอสได้อย่างง่ายดายใส่เกราะเหล็กซะด้วยคราวนี้ เฮ้ย ตัวเลขบัง แม่อยากจะเห็นหน้าชัดๆเหลือเกิน สุดยอด 70% โอ้โห เริ่มจะแบบว่ามึนหัวมากขึ้น ทำยังไงเราถึงจะเก็บได้ครบเอ่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เราจะมาเริ่มจากด้านตรงนี้กันก่อน 70 แล้วก็ขึ้นด้านบนก็ได้เลยนี่ เนี่ยผมปราบได้แล้ว นึกว่าจะยากกว่านี้ <laughs> มันก็คือการบวกเลขดีๆนี่เอง ด่านต่อไป เฮ้ย ระเบิดทำให้พละกำลังของเรา โอ้ย ลดลง 50% มาด้านไหนก็ได้ 60 ปราบเจ้าบอส นี่หมวกหัวกระดูก โอ้โหใช้มีดซะด้วย แม่เป็นด่านที่ง่ายดายเหลือเกิน ให้เราทดสอบฝีมืองั้นสินะ ต่อไปก็ โอ้โหยังไงดีเอ่ย ต้องโดนระเบิดกันก่อนนะ เฮ้ยจะปุ้ง 15ครับผม แล้วก็รวมพลัง นี่ช่วยเพื่อน ลงมาที่แถวกลาง มาปึ๊บ 75 แล้วก็ปราบเจ้า 50 นี่ แล้วก็101 เรียบร้อยกำจัดหมดแมปเลยเพื่อน เอาละ 100% เย้ โอ้โห นี่มันนักรบอินเดียนแดง จัดไป มาแล้วจ้า ปลดล็อกตัวละครไปเรื่อยๆ โอ้โหเป็นด่านแบบนี้อีกแล้ว ชื่นชอบเหลือเกิน มาคลายล็อกตรงนี้ก่อน เฮ้ย โจะโจะเรียบร้อย จากนั้นก็เปิดทาง มาฟันกันเข้าไป จากนั้นก็รวมกำลังช่วยเพื่อนที่ถูกกักขังไว้อยู่ 60 นะครับ เปิดทาง มาปราบเจ้าพวกนี้ อุ้ยกระจอกจริงๆ มียากกว่านี้ไม่เอ่ย จัดมาเลยสิ โอ้โห เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะสำหรับในคราวนี้ ค่อนข้างจะไม่ยากไม่ยาก เปิดตรงนี้ก่อน โอเค จากนั้นก็ได้ 30 แล้วก็ไปเปิดที่ทางตรงนี้ มา ปราบมันไปก่อน รวบรวมพลัง เดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ เอาละตายให้หมด 80 แล้ว เย่แล้วก็เปิดทางนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เราขอทำการปิดตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวบอสมันจะโผล่มา เอาละได้แล้ว คราวนี้พลังอย่างเยอะ เปิดทางเลยเพื่อน มาปราบมันโจโจโจโอ้โหใช้สมองมากกว่าที่คิดสำหรับในด่านนี้นะ ลุยต่อหูยเดินทางมาที่ป่าหิมะงั้นล่ะ เราจะมาเริ่มจาก เดี๋ยวแป๊บหนึ่งถ้าจะให้ดี เราจะต้องเดี๋ยวผมมาที่ตรงนี้50ไปก่อน แล้วก็นี่เลยครับ ช่วยเพื่อน คูณ2ป๊าบ120ปราบเจ้าบอสอัศวินดำมาเลย โอ้โหตัวแบบว่าสีเทาๆหน้ากากแกสวยเหลือเกิน ขอยืมมาใช้งานหน่อยสิเพื่อน เอาละสำหรับในตอนนี้ช่วยองค์หญิงอีกแล้ว นี่มานี่ก่อนปราบ35แล้วก็ตรงนี้โจ60 100กว่า ไปนี่เลย ไอตัวที่เหลือ10ทิ้งไว้ละกัน ช่วยเหลือสำเร็จเลยเพื่อน โอ้โห ลบพลัง50แล้วก็คูณ2ด้วยนะ เราจะต้องมาที่ตรงนี้ก่อน โอเค แล้วก็มาทางขวา เฮ้ย โดนไป10มาคูณ2 120ขึ้นด้านบน เอาละ140ปราบเจ้าบอสแค่100เดียว โจะโจะโจะ100เดียวจะมาสู้โอ้ยทำเป็นเก๋าเล่นไปเล่นมาก็เพลิดเพลินดีเหมือนกันนะเกมนี้ โอ้โหอะไรวะเนี่ย มีอาหารคูณ3ด้วยล่ะ มานี่ก่อนเลยอย่า ป่าไปก่อน30คลังเสบียงช่วยเพิ่มพลังอุ้ยโอ้โห90มาถ้าแบบนี้ก็ชิวๆสบาย โจะโจะโอ้โห 60% กันแล้วฟรีฮีโร่สำหรับในคราวนี้ รู้แล้วมานี่ก่อนเลยปึ๊บโอเคจากนั้นก็20ตรงนี้ฆ่ามัน ขึ้นด้านบนช่วยเหลือเพื่อนเอาละ70คูณ3ป๊าบ200กว่าหูยใส่เกาะเหล็กนี่มีกองทัพขนาดนี้จะไปแพ้ได้ยังไงล่ะเพื่อน390เรียกได้ว่าพละกำลังเยอะแยะแบบสุดๆกันไปเลยมาด่านสุดท้ายละกันโอ้โห ย เอายังไงก่อนดี มานี่ก่อนละกันด้านบน โจเข้าไป30คูณ3 90 ปราบด้านบนเฮ้ยชึบชึบ120 แล้วก็ตรงนี้ กวาดเรียบแน่นอน พลังของข้าเยอะสุดๆเกือบ300โอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย เพลิดเพลินกันไปนะครับผมแม่มีการใช้สมองที่ค่อนข้างจะสนุกสนานเอาเรื่องสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมใหม่ๆนะครับผมในตอนนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ